ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำวันจันทร์ที่10ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่16ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะเอาละเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีสิงห์มีดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภด้วยนะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าดาวพระพุธเดินดีเนี่ยถือว่าเฮงแต่บังเอิญในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับในช่วงของวันจันทร์และวันอังคารยังติดติดขัดขัดอยู่นะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เข้าเสวยโจโลฤกษ์ด้วยนะเวลาเลิกเสียภพเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยเสียเงินค่อนข้างจะเยอะนะก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองการจับจ่ายใช้สอยแต่ก็แค่นี้เองแค่2วันนะจันทร์กับอังคารตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปจะดีแล้วนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับนะก็คือในช่วงของวันพุธที่12เวลา 14:37 น.ดาวเจ้าเรือนการเงินของเราจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะแปลว่าถ้าเราทำอะไรยังไงไว้เนี่ยจะได้รับการตอบที่ดีนะครับเขาเรียกว่าเงินจะงอกเงยอ่ะแต่ก็ต้องอยู่ที่เราไปมีปฏิสัมพันธ์ทำนู่นทำนี่อะไรด้วยนะไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆแล้วมันจะได้มานะก็มีเกณฑ์ที่เงินทองอะไรจะงอกเงยในลักษณะต่างๆก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ให้คุณแหละนะครับนะก็ต้องบอกว่านะเขาฤกษ์ไม่ดีจนถึงวันเสาร์นะ ต้องบอกงี้เลยตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เนี่ยเข้าโจโลฤกษ์หลังจากนั้นวันอาทิตย์จะเข้ามาหัตถโนฤกษ์แล้วถือว่าเป็นฤกษ์ที่ให้คุณแล้วนะก็วันอาทิตย์เนี่ยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับจะได้ค่อนข้างจะเยอะก็ประสบผลสำเร็จดีเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองในลักษณะต่างๆนะหลังจากที่ย้ายเข้ามาในราศีธนูนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันบ้างนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองตอนนี้เสวยโจโลฤกษ์เขาเรียกปัตตนินะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะแล้วก็เสวยโจโลฤกษ์นะเขาต้องบอกว่าอย่างนี้นะเวลาดาวเจ้าเรือนคู่ครองอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยเราก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจในระบบงานเดียวกันสายงานเดียวกันหรือ เครือข่ายที่มันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันอันนี้คือส่วนที่หนึ่งหรือเกิดจากตัวเราเองทำให้มันมีทำให้มันเป็นก็คือการเสาะแสวงหาในลักษณะต่างๆนะถูกอกถูกใจใครอะไรยังไงก็ลองจีบดูอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้วเป็นโสดโทษทีเป็นคู่ผัวตัวเมียกันอยู่แล้วเนี่ยนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะแก่การวางแผนอนาคตชีวิตนะครับเราลองคุยกันดูซิว่าเราจะทำให้วิถีชีวิตเราดีดีมากๆทำยังไงมีการร่วมมือกันมีการวางแผนเกี่ยวเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่า ได้อยู่แต่เพียงแต่ว่า ดาวเจ้าเรือนการงานเดินไม่ค่อยดีเท่านั้นเองแต่ว่าดาวพระราหูเนี่ยท่านเดินไปดีนะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของการงาน นะครับในเรื่องของการงานต้องบอกว่าอย่างนี้ดาวเจ้าเรือนการงานตอนนี้ยังอยู่ในเรือนของอรินะนั่นหมายความว่าเสวยเจ้าโลเลิกด้วยตั้งแต่วันจันทร์จนถึง วันอาทิตย์เลยนะก็ต้องบอกว่าเกี่ยวเรื่องของการงานก็อาจจะมีปัญหากุกกักกุกกักนิดนึงนะในระบบงานในสายงานหลายๆอย่างนะก็ต้อง อาจจะมีการต้องไป take care คู่สัญญาหรือเราอาจจะต้องไปร่วมงานกับคนที่เราไม่ค่อยชอบก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมว่าเนี่ยเพราะว่าปัตตนิไป กัมมะมาอริไงถ้ากัมมะไปปุตตะเนี่ยโอเคชื่นใจแต่กัมมะไปอรินี่ก็คือยังเป็นช่วงที่ยังเครียดอยู่นะเกี่ยวเรื่องของการงานลักษณะต่างๆลักษณะประมาณนี้นะก็ค่อยๆคิดไปนะครับค่อยๆแก้ไปนะมันก็จะได้แบบว่า ผ่านพ้นแบบไปได้โดยแบบ สวัสดิภาพนะเอาล่ะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินจะเสียอยู่2วัน นะในช่วงของวันจันทร์กับวันอังคารหลังจากนั้นวันพุธเป็นต้นไปการเงินจะขยับดีขึ้นนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่อยู่ในระบบงานสายงานเดียวกันในลักษณะต่างๆนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่เพราะเจ้าเรือนเดินไปไม่ค่อยดีนะก็ลองดูว่าอาจจะเข้ามาแหละแต่ก็ยังดูไปก่อนละกันผมมองว่ายัง เจ้าเรือนไปไม่ดีอ่ะก็เลยยังไม่อยากให้คบอะไรแบบจริงจังนะก็ลองดูกันไปอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็ส่วนดาวการงานเนี่ยยังเป็นจุดที่ยังต้องเครียดอยู่นะครับนะยังมีความวิตกกังวลอยู่เพราะว่ายังกุมกับดาวพระเสาร์ด้วยไง นะเนี่ยคือพระเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยปรากฏว่าเราอยากจะทำงานให้มันดีให้มัน perfect แล้วเราทำงานมันไม่ได้ตามเป้าอ่ะเพราะเราจะไม่ทำงานช่วยนะเราทำงานดีมีคุณภาพไงเราเลยต้องใช้เวลาตรวจสอบขั้นตอนเยอะมันก็เลยทำให้ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้จะมีงานคุณภาพเข้ามาแต่ว่ามันแลกกับความเหนื่อยบางคนท้อเลยก็มีนะก็ค่อยๆทำค่อยๆคิดไปนะครับนะเอาล่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัย นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยที่เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ